มาเด้อ มาเด้อ ตำหมากม่วงแม่มันบ่แซ่บ มันบ่สม
เอาเอา
หวานก็ได้คนจับ
ไว้หมูมาติ มาเที่ยวเลย
ปลาเอ้ย
ปลามันสุกบ่ได้กินหมกม่วง อยู่เรื่อย เพิ่มหน่อยหนึ่งปาดออกมา โอ้ นอนนี่ละ
โอ้ พอเพิ่น
อันนี้คือเอื้อยมึงฮะ ตำเป็นถาดแง่ๆ เบิด กินคู่มื้อแล้วก็เลยห้องปฏิกูท้องเว้ย
ก็ถือผ้าเด้อ ถือผ้าแล้ว
เอาอยู่คู่มื้อแล้วก็
ไผ
เอื้อยบ่กว่า
คุณว่า
อยู่เถอะ บ่ค่อยอยู่เถอะ
เออ
คู่มื้อเรากินส้ม
เออ คู่มื้อเรา
ยามใด
มื้อละตำซ้ำนี่แล้วเห็นปะ
มันเอาไปใส่กับแจ่วผงเลย มันตำย่องๆ เลย คนนั่งกินอยู่ผู้เดียว
มอนผู้เดียว
ว่าเอากัน 4-5 ปี บ่เคยได้ลูก หาก็มาได้ เพิ่นทะนุถนอม ว่าอยากมาเขาก็บ่ให้มา